แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวขอตั้งกล้องให้มันไอ้นี่กัน โอ้ย โอเค สวัสดีครับ เข้ามากันยัง เข้ามากันยัง เฮ้ย วันนี้เราจะมาแกะการ์ด BUS กันนะทุกคน มีทั้งหมด 20 เซตนะ เดี๋ยวขอนับก่อน ขอซ้อมนับอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 ซองนะ ตรงนี้นะ ฉ่ำๆ ใช่ ฉ่ำๆ ไปเลย มาไม่พูดพร่ำทำเพลง ว่าเดี๋ยวเราจะเอาคลิปนี้ไปลงในยอทอด้วยนะ บ้านแดง โอเค ไลฟ์มีการจำกัดอายุด้วย อ่ะ มาทุกคน แกะเลย แกะเลยไม่รอแล้ว ฉันแกะเลยนะ เฮ้ย ธรรมดา ลุ้นกัน ชึบ อ้าว การ์ดรวม หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย พี่ขุน พี่ขุน ต่อไป ฟึบ เฮีย อลัน รอบนี้เขาซีลมาดีแล้วจ้ะ ไม่มีการเปิดได้อีกแล้ว ฮะ เลยเหรอ โอ้ อุ๊ย ลูกค้าถามหาอยู่ โอเค นี่ อุ้ย พี่เปอร์มา พี่เปอร์ พี่ขุน กำลังเปิดเลยทุกคน มาดูกัน มาดูกัน มาลุ้นกัน ชึบ อ่ะ การ์ดรวม เอ๊ะ ทำไมการ์ดรวมเยอะจัง การ์ดรวมเยอะแปลกๆ เฮ้ย พี่ขุนมา แล้วก็จินบุ๊ก เอ มากี่ใบมาลุ้น เออ นั่นน่ะสิ ยังไม่เห็นเลยนะ ชึบ เอ้ย ขุนเหมียว อ่ะ พิมพ์เหงอะ พิมพ์เหงอะมาแล้ว แล้วก็อลันนะครับ โอเค เป็นการ์ดธรรมดา อุ้ย ลืมไปต้องเปิดด้านหลังเนาะ <laughs> เออ เอา จะได้ลุ้นว่ามันทองไม่ทอง ทองไม่ทอง ชึบ อ้าว ไม่ทองว่ะ รอบนี้ 20 ซองครับ สองออเดอร์ 20 ซอง สองออเดอร์ อ่ะ พี่มาแล้ว ฮึบ มุจัง มุจัง เอ้ย อลัน โอเคฮะ แกะต่อเลย ฟึบ เอ้ย <laughs> เอเอ เอเอ เรียกหน่อย เรียกน้องๆหน่อย เอ้ย <laughs> พิมพ์ พิมพ์เยอะว่ะ เอ้ย พี่ขุน ขุนพิมพ์คอปเปอร์เยอะมากเลยทุกคน ขุนพิมพ์คอปเปอร์เยอะมากเลย กดใจให้หน่อย อย่ามือนิ่ง อย่ามือนิ่ง มืออย่าตาย กดใจให้หน่อย กดรัวหัวใจให้หน่อย เออ มืออย่านิ่ง โอเค ต่อไป ไอ้คอปเปอร์ เอ๊ะ ทำไมวันนี้เมมแบบ <laughs> เมมท็อปๆเยอะจัง อู้ จิดู ฟึบ เอ้ย พิมพ์ อ่ะ ต่อ ต่อ ไม่รอช้า แกะต่อนะ ลุ้นทองด้วย ฟึบ ไอ้ ธรรมดา ต่อไปครับ เฮ้ย พี่โคนอีกแล้ว เยอะเกิน มาร์คมาแล้ว มาร์คมาแล้ว <laughs> ใครตามหาอยู่ รอไปก่อน ชึบ ฟึบ อ้าว สีดำ เอ้ย มาร์ค เอ๊ะ พี่ขุนเยอะจริง เยอะไปไหนอะ เออ อลันด้วย อลันก็เยอะ มา ต่อ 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 ไม่รอช้า กี่ซองแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ฉีก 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 ช่างมัน อ๋อ <laughs> ขุน ขุน เอ้ย มาร์ค ชึบ อี คอปเปอร์ ลุ้นการ์ดทองต้องซื้อกี่เซตถึงจะได้ ไม่รู้เหมือนกันครับ อันเนี้ยสั่งมาสองออเดอร์ ออเดอร์ละ 10 ใบ เหมือนกัน ออเดอร์ละ 10 เซต ไม่ใช่ 10 ใบ 10 เซต ชึบ อ้าว ธรรมดา ไทยเน็กยังไม่มาเลย ยังไม่เห็นเลยทุกคน อ้าว มาร์ค ฟึบ เอ้ย เอเอ เอเอ นี่การ์ดทองอยู่นี่ เอาการ์ดทองมาเรียกการ์ดทอง เฮ้ย พี่ขุน พี่ขุนเยอะเกิน พี่ขุนเยอะไป บางทีคุณน้าก็ใส่พี่ขุนมาให้เยอะเกิน มานี้น่าจะเข้าสู่เซตแบบออเดอร์ที่แบบคละแล้ว เอ้ย ธรรมดาครับ ฟึบ เอ๊ะ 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 โอ้ย เปิดมา เปิดมาดีนะลูก เปิดดีจังเลย เอ้ย มาแล้วดี มาแล้ว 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 เน็ก เน็กจับคอมาแล้ว ต่อไป ฟึบ อ้าย พิมพ์ บักพิมพ์ เฮ้ยมือก็สั่น ฉันก็ลุ้น ทองไม่ทอง ไม่ทอง โอเค อุ้ยแต่ทองมันจะมาทำไมเยอะแยะ จริง ฉันไม่ได้หวังอะไรแล้วอะ เปิดเอามันแล้ว อุ้ยเอ เอ๊ะ มันแปลกๆนะ เดี๋ยวเปิดขายครับ แต่รอของมาครบก่อนนะ ตอนนี้มา 20 เซตเหลืออีก 30 เซตรออยู่ เดี๋ยวมาครบทั้ง 50 เซตแล้วก็เดี๋ยวจะได้ปล่อยทีเดียว มันจะได้คนจะได้กดกันทันน่ะ เอ้ย เออบ้านไก่แดงของฉัน มาแล้ว ใช่ครับ เดี๋ยวลงนะ เดี๋ยวลงนะ กดติดตามไว้ แต่ยังไม่ลงตอนนี้นะทุกคน เพราะว่าจะรอให้มาครบๆก่อนทั้ง 50 เซตก่อน ตอนนี้มา 20 แล้ว เหลืออีก 30 เออ ไทยกินเกมมาแล้ว เอาซี เอาซี กดใจให้หน่อย กดใจให้หน่อย ให้มันถึง 2,000 ได้ไหม ถ้าถึงหมื่นก็จะ happy มาก <laughs> โอเค ต่อไป ฟึบ นี่อลัน ต่อไปนะฮะ ชึบ พี่พีมมาโซ รอเกิน อ้าวทำไมอันนี้กลับหัว อ้าว การรวมนี่เอง โอเค เดี๋ยวจะมีลงขายนะครับ แต่ว่ารอให้ของมาครบก่อน ตอนนี้ของยังมาไม่ครบนะ ตอนนี้มาแค่ 20เหลืออีก 30 ฟึบ โอเค ต่อไป ชึบ อุ้ย การรวม อะไรกันเนี่ย ทำไมกลับหัวล่ะ เอ้า พี่อารัน เฮ้ยอารันมาเยอะมาก เฮ้ย พีมอลัน แล้วก็ อ๋อ หนักกว่าปกติ ใช่ครับ หนักกว่าปกติ จะหนักกว่าจริงๆเนี่ย นี่คือการ์ดทองนะทุกคนนี่การ์ดทอง การ์ดทอง นี่คือการ์ดทอง ของเรา3 ใบ เอาการ์ดทองมาเรียกการ์ดทอง มันจะหนักกว่าปกติครับ จับแล้วรู้เลยอ่ะ จับแล้วรู้เลย อ้าวด้านหลังนะ 1 2 3เฮ้ย ไม่มา <laughs> เอ้ยเอเอ วู้เอเอ เอเอมาแล้วเอเอให้แอร์ทำให้แอร์ทำน้องเอเอมูจุของเรา นี่พี่ฮาร์ดครับ เอ้ยน้องมาร์คน้องมาร์คบ็อกแบ็ก ไอ้ตาวบ็อกแบ็ก เนี่ยเบาๆไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก ซ้ำเฮ้ย มาต่อไป จุ๊บเฮ้ยอลัน <laughs> อยู่ตรงหน้าใช่ 1 2 3เฮ้ยมุจังอุ้ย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  มีการฟิลเตอร์หลุดนิดหน่อย มีการฟิลเตอร์หลุดนิดหน่อย ฮึบอุ้ย เฮ้ยเอเอเยอะว่ะ เอเอเสือดาวเยอะจังเลย มาต่อฮึบอุ้ยธรรมดา หนึ่งสองสามเอ้ยเน็กจิ้มแก้ว เน็กจิ้มแก้วมาและจ้า น้องข้าวมาทัน ข้าวมาทัน มาดูกันว่าใบสี่จะมาไหมทองสี่จะแตกไหม อุ้ยภูหูกระต่าย ใบที่สอง ต่อไป เออเอเอพิมพ์ขุนไปแล้วกี่ใบ เยอะมาก เยอะจริง <laughs> ไทย เหลืออีก สองซอง เฮ้ย แปลกๆว่ะ เดี๋ยวก่อน ฉันรู้สึก แปลกๆกับอีซองเนี้ย <laughs> แก เอานะ แกนะ ฮึบ ต่อนะครับ ต่อนะครับ ชึบ ไอ้ copper copper เยอะมาก copper เยอะจริง copper เยอะเกิน เอ๊ะเอ๊ะ ต่อไป เอ้ยภูพี่ภูจับคอเด้อ ไอ้ซองสุดท้าย ซองสุดท้าย แกซองสุดท้าย ซองสุดท้ายแล้วมันจะมาเหรอ ไม่มาหรอก หนึ่งสอง ไอ้บ้า เฮ้ย เฮ้ย ได้ไง มาได้ไง ฮัลโหล พี่ กระทอง วางไว้ก่อน พวกแกเป็นพยานเลยนะ เป็นพยานนะ เปิดอันนี้ก่อนนะ เฮ้ย พี่อลัน ต่อไป เอ๊ะ ขาทองใครอะ ซันเล่ ซันเล่ ซันเล่ทำอะไรกับฉันอีกแล้วซันเล่มันเล่นกับใจอีกแล้ว แก เอานะ จะเปิดแล้วนะ จะเปิดแล้วนะหนึ่งสองสามเฮ้ย อ้า อ้า สี่ใบ มันเกินไป มันเกินไป สี่ใบ แกมันแรงเกิน เคลียร์พื้นที่ก่อน ขอเคลียร์พื้นที่ก่อน ตาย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  การ์ดทองทำไมมันมารวมกันอยู่ตรงนี้สี่ใบพระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้ยกระดิ่งกระดิ่งต้องกดกระดิ่ง กดกระดิ่งเอาฤกษ์เอาชัยนะ ไหนวะเมื่อกี้อยู่ไหนวะ กดกระดิ่งมาเอาฤกษ์เอาชัย อุ้ยตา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 ย มาทำไมกันเยอะแยะวะเนี่ย โอ้โห ซองซอง หาซองก่อน หาซองก่อนซองอยู่ไหนหมด ซองไปไหนหมด โอเคมาแล้วซองมาแล้ว ทุกคน มันมาอยู่อะไรเยอะแยะ มาอยู่อะไรกับฉันเยอะแยะเนี่ย เกินไปแล้ว สี่ใบโอ้ตาย โอ้ บาปบุญ อยู่อะไรกับฉันเยอะแยะวะ โอ้ยเยอะเกิน เยอะเกิน นี่นะนี่นะ ใส่กรอบเตรียมไว้อะ <laughs> มันรู้ ซื้อกรอบเตรียมไว้แล้วอะ โอ้ยเป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงการ์ตูน เป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงการ์ตูนมากจะบอกให้ นี่สี่ใบทั้งของ AA อันนี้เอาพีมไปแลกมา ใบแรกมูจังก่อนมูจังนี่ นี่แล้วก็พี่อลันนี่ แล้วก็นี่น้องใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นการ์ดทองนะ Black and Jeans ใช่ไหม Black and Jeans อุ้ย ทุกคนเกินไปสี่ใบอะ เจ้าช่วยกล้วยทอด สันเลจ๋ากราบขอกราบ กราบอยากจะบวชให้สักพรรษา โอ้โห โอ้โห เยอะเกิน มันเยอะเกิน ไม่ปล่อยจ้ะ เก็บไว้เรียกการ์ดทองต่อเพราะของยังมาไม่ครบ ไม่ปล่อย ฉันไม่ปล่อย ไม่ปล่อยง่ายๆหรอก มา ทวนกันเราได้การ์ดใครบ้างนะ ทุกคน การ์ดทองวางไว้นี่ก่อนอ่ะ วางให้ทุกคน ชื่นชม ชื่นชมนะตรงนี้ อ่ะแล้วเราก็มาดูกันมีการ์ดใครบ้าง มีเอเอนี่เอเอพี่อลัน ภูเอเอคอปเปอร์ไทย ภู เนกเอเอมูจางอลันมาร์คฮาร์ดฮาร์ดมาใบเดียว เอเอ พีมคอปเปอร์ขุนพล เยอะมากอลัน เยอะจริง การ์ดดำปล่อยใบละ150ครับ แต่จะปล่อยในแอปส้มนะ เดี๋ยวต้องรอของมาครบก่อนนะ แล้วก็ ใครที่ ไปร่วมกิจกรรมใน X นะครับ ไปดูได้มีกิจกรรมใน X ให้ไลค์ให้แชร์อยู่ ให้แชร์โพสต์อยู่ เราจะแจกการ์ด เป็นซองซองสุ่มนี้แหละ เดี๋ยวเราสุ่มไปให้ นะ5รางวัล แจก5รางวัล นะจ๊ะ แจก5รางวัล15ใบ ลั่นไว้แล้วทองแตกจริง <laughs> ลั่นไปแล้วว่าทองแตกจริง เออ ถ้าทองแตกฉันจะแจก15ใบ อ้าว ก็ต้องแจกแก คนที่เคยสั่งของกับเรานะครับ ใครที่เคยสั่งของก็ได้ลุ้นด้วยนะ เออ ได้ลุ้นการ์ดด้วย อุ้ยเยอะมาก ขุนพีมคอปเปอร์เอเอ ขุนพีมคอปเปอร์เอเอ มันรวมอยู่ตรงนี้ โอ้โห คนไทยคนแรกปะ คนไทยคนแรกปะ เออ นะทุกคน ตามนั้น นี่ อันนี้ยังไม่ปล่อย เดี๋ยวรอของมาครบก่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะ ปล่อยทีเดียวนะ เพราะเวลากดมันจะได้มีของอยู่ใน สต็อกพอให้ทุกคนกดด้วยนะ ไปตามรอตำกันได้นะครับ ราคาเท่าเดิม ราคาเท่าเดิมนะจ๊ะ ราคาเท่าเดิม แอปส้ม อยู่ในลิงก์หน้าโปรไฟล์ ไปดูลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้ กดติดตามมาไว้นะครับ พี่อลันก็เยอะใช่อลันเยอะมาก เยอะจริง เยอะแบบฝุดๆไปเลย โอเค ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย นี่ นี่จ้ะ <laughs> ทองใครนี่จ้ะ โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย